สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Siang Sathorn Nam ช่อง ที่เราจะพาคุณย้อนกลับไปในยุค 90 ยุคที่เต็มไปด้วยความทรงจำอันอบอุ่นและพลังบวก วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันของเราในยุคนั้น ไม่ว่าจะเป็นการนั่งกินน้ำอัดลมขวดแก้วหลังเลิกเรียน หรือการเล่นกับเพื่อนๆในสนามเด็กเล่นที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสนุกสนาน ยุค 90 เป็นยุคที่เทคโนโลยียังไม่เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากนัก เราใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย มีความสุขกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว เช่นการนั่งอยู่ที่ร้านขนมหลังเลิกเรียน สั่งน้ำอัดลมขวดแก้วเย็นๆ มานั่งดื่มกับเพื่อนๆ คุยกันเรื่องการบ้าน หรือเรื่องที่ชอบในโรงเรียน บางครั้งเราก็อาจจะมีขนมขบเคี้ยว ย้วยเล็กๆ น้อยๆ มานั่งกินด้วยกัน มันเป็นช่วงเวลาที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความสุข คุณยังจำได้ไหมครับ ว่าเวลาที่เรานั่งอยู่ที่โต๊ะเรียน หลังเลิกเรียน เราจะมีความรู้สึกตื่นเต้นเมื่อได้เปิดขวดน้ำอัดลม ขวดแก้วที่มีเสียงฟู่ฟู่เมื่อเปิดฝาออกมา มันเป็นเสียงที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่น และมีชีวิตชีวา บางครั้งเราก็จะมีการแข่งกันว่า ใครจะดื่ม เมื่อน้ำอัดลมได้เร็วที่สุด หรือใครจะสามารถทำให้ฟอง น้ำอัดลมพุ่งออกมาได้มากที่สุด มันเป็นความสนุกที่เรียบง่าย แต่มีความหมายในยุค 90 เรามักจะมีการเล่นเกมที่ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีมากนะ เช่น การเล่นซ่อนแอบ หรือการเล่นกระโดดเชือก ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้ออกกำลังกาย และสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างเพื่อนๆ การได้เล่นกับเพื่อนๆในสนามเด็กเล่น เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกมีความมีสุขและมีพลังบวกในชีวิต และถ้าพูดถึงความทรงจำในยุค 90 แล้วเราก็ไม่สามารถไม่พูดถึงเพลงที่เราฟังกันในตอนนั้นได้เลย เพลงที่เต็มไปด้วยความรัก ความหวัง และความฝัน เพลงที่ทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวา และมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตทุกครั้งที่เราฟังเพลงเหล่านั้น มันทำให้เรานึกถึงช่วงเวลาที่ดีๆ ที่เราเคยมี วันนี้เรามีคำถามให้คุณอีก ด้วยครับคุณมีความทรงจำอะไร ในยุค 90 ที่ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นใจบ้าง คุณเคยมีประสบการณ์การนั่งกินน้ำอัดลมขวดแก้วกับเพื่อนๆหรือไม่ ถ้ามีลองแชร์ความทรงจำของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ เราอยากฟังเรื่องราวของคุณ นอกจากนี้ถ้าคุณนึกถึงความสุขในยุค 90 แล้วคุณอาจจะนึกถึงการไปงานวัด งานแฟร์ หรือเทศกาลต่างๆ ที่มีการแสดงโดดมนตรีสด และการละเล่นมากมายที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นและมีความสุข ได้ไปเดินเล่นกับเพื่อนๆ ชิมขนมอร่อยๆ และเล่นเกมต่างๆ เป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ทำให้เรายิ้มได้เสมอ และถ้าคุณชอบพอดแคสต์ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้ฟังกันด้วยนะครับ เพราะเราต้องการให้ทุกคนได้ย้อนกลับไปสัมผัสกับความสุขในยุค 90 ร่วมกันในตอนต่อไปเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการ์ตูนที่เราชอบในยุค 90 และความทรงจำที่เกี่ยวข้องกับการ์ตูนเหล่านั้น อย่าลืมติดตามกันนะครับ ขอบคุณที่รับฟังพอดแคสต์ Siang Sathorn Nam วันนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ หากคุณรู้สึกเพลิดเพลิน หรือได้รอยยิ้มเล็กๆ จากเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป